เด้อ ผัดเผ็ดปลาดุก ชิ้นโตๆ นะครับพี่น้องจ๋า เห็นบ่ ใบยี่หร่าพี่น้อง แซ่บเด้อค่ะ เห็นบ่พี่น้องจ๋า ยายก็สิเอาหัวมันนี่ละยายชอบหัว แซ่บเด้อค่ะ เห็นบ่ โอ้ย ตอนใหญ่ๆเนาะพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า สุดยอดเลยพี่น้องจ๋าเห็นไหม ยายก็ทำเป็นเหมือนกันนะคะ ตึ๊บ เห็นบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่เห็นบ่เห็นบ่สีมันงามงามนะพี่น้องบ่ได้ย่องเด้อ เห็นบ่ ผัดเผ็ดปลาดุกยาย กินน้ำกันได้จ้ะเด้อเห็นบ่เห็นบ่ ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะใส่ใบยี่หร่านะคะ เห็นบ่พี่น้องเครื่องกับมีพริกไทยมีพริกมีกะปิ พริกแกงแดงแล้วก็เนื้อพริกแกง แกงตำเองนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมๆนะพี่น้องเนาะ ยายก็สิใส่กะปินำเด้อพี่น้องเพราะว่าตำพริกแกงบ่ได้ใส่กะปิ ตำพริกแกงบ่ได้ใส่กะปินะจ้า ตำพริกแกงแดง เหมือนเคยเดี๋ยวใส่น้ำแล้วมันก็ละลายดอกพี่น้อง ก็ต้องใส่น้ำอุปปลาดุกพี่น้อง ตามสไตล์ยายแอสกาเด้อจ้า ยายก็จะเพิ่มไฟ ตามสไตล์ยายแอสกา เห็นบ่พี่น้องพริกแกงหอมแล้วพี่น้องใส่เนื้อปลาดุกลงไป เนื้อปลาดุกล้างให้สะอาดเลยนะพี่น้อง ล้างให้สะอาด ปลาดุกสองตัว ข้าวผัดนี่เขาก็ต้องเอาอัน น้ำอบน้ำพี่น้องเพราะสันปลาดุกมันบ่สุก ตามสไตล์ยายเด้อค่ะเด้อ ไปหาน้ำกันพี่น้อง ไปหาน้ำก่อน โอ้ยพี่น้องเลย เอาลูก เอาลงไป เห็นบ่พี่น้องอุ๊บอุ๊บอุ๊บ เนื้อปลาดุกพี่น้อง อุ่นลุนอินลิน ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วเพิ่มไฟ ยายก็สิปรุงรสได้ด้วยค่ะพี่น้อง ยายก็จะใส่น้ำปลา ยายก็จะใส่ ซอสปรุงรสนิดนึง ยายก็จะใส่ผงนัว ยายก็จะใส่ ใบมะกรูดเดี๋ยวน้ำมันก็ แห้งพี่น้อง ก็ใส่พริกไทย ใส่พริกหลอ พริกไทยสด พริกไทยสดพี่น้องเห็นปะ เห็นปะพี่น้อง แซ่บระเบ้อวังอลังการแท้ละพี่น้องจ้า เห็นบ่เห็นบ่ จามปิดจามปีแล้วนะพี่น้อง ยายแอสกาเห็นบ่เนื้อปลาดุกเป็นแว่นๆเลยพี่น้องจ้า แซ่บนะคะ แต่ยายสิใส่ซอสหอยแต่ว่ายายสิตัดน้ำตาลก่อน ตัดน้ำตาลนิดนึงพี่น้อง ตัดน้ำตาลครึ่งครึ่งถุง ตัดน้ำตาลครึ่งถุง เนี่ยถุงนี่พี่น้อง ยายเป็นคนบ่มักหวานพี่น้อง ตัดเอารสชาติเฉยๆแล้วก็ ยายก็จะซิม ชิมก่อนนะพี่น้อง อืมที่ละพี่น้อง ถือใส่ซอสหอยน้ำ เสร็จนะคะ เดี๋ยวยายก็สิใส่ นี่ ใบยี่หร่า นี่แหละค่ะพี่น้อง ใบยี่หร่าหวานลงไป เห็นไหมน้ำมันก็แห้งแล้วพี่น้องจ๋า เราก็ต้องใส่น้ำอบมันพี่น้องถ้าว่าบ่ใส่ เนื้อปลาเราก็จะไม่สุก อันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ โอเค โอเคพี่น้องจ๋าเห็นบ่ เห็นบ่อือหือ ปิดไฟพี่น้องเสร็จแล้วไปหาถ้วยมาใส่ก่อนพี่น้อง พี่น้อง แซ่บเด้อค่ะเด้อ ผัดเผ็ดปลาดุก ชิ้นโตๆ เด้อครับพี่น้องจ๋า เห็นบ่ ใบยี่หร่าพี่น้อง แซ่บเด้อค่ะ เห็นบ่พี่น้องจ๋า ยายก็สิเอาหัวมันนี่ล่ะยายชอบหัว แซ่บเด้อค่ะ เห็นบ่ โอ้ย ตอนใหญ่ๆเนาะพี่น้อง อืม สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า สุดยอดเลยพี่น้องจ๋าเห็นไหม ยายก็ทำเป็นเหมือน เป็นตาแซ่บบ่เห็นบ่เห็นบ่สีมันงามงามนะพี่น้องบ่ได้ย่องเด้อ เห็นบ่ ผัดเผ็ดปลาดุกยาย กินนำกันได้จ้ะเด้อเห็นบ่เห็นบ่